สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast Podcast ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
ในโลกของนักล่ายุคไดโนเสาร์มีหลายชื่อที่ถูกจดจำจากรูปลักษณ์อันโดดเด่น T-Rex กับขากรรไกรทรงพลัง สไปโบซอรัสกับแผงหลังสูงตระหง่าน หรือเวโลซิแรปเตอร์กับกรงเล็บอันแหลมคม แต่ในเงามืดของชื่อเหล่านั้น ยังมีนักล่ารูปร่างประหลาดที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงมากนัก นั่นคือ Aucasaurus ไดโนเสาร์นักล่าจากอาร์เจนตินาที่อาจไม่ดัง แต่แฝงไว้ด้วยเรื่องราวน่าสนใจ และบทเรียนแห่งวิวัฒนาการที่ล้ำลึก ชื่อ Aucasaurus มาจากแหล่งค้นพบหลักของมันที่ชื่อว่าอัลคามาเฮโว ในแคว้นพาตาโกเนีย ประเทศอาร์เจนตินา โดยคำว่า ซอรัส ในภาษากรีก แปลว่ากิ้งก่า หรือสัตว์เลื้อยคลาน จึงรวมความหมายได้ว่า กิ้งก่าแห่งออคา ชื่อที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยนัยสำคัญ เพราะสถานที่แห่งนี้ไม่ได้ให้แค่ฟอสซิลของมันเท่านั้น แต่ยังมีฟอสซิลไข่ของไดโนเสาร์ชนิดอื่นจำนวนมาก จนกลายเป็นขุมสมบัติบรรพชีวินวิทยาแห่งหนึ่งของโลก Aucasaurus ถูกจัดอยู่ในกลุ่ม Abelisauridae ซึ่งเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อกลุ่มหนึ่ง ที่วิวัฒนาการมาเพื่อครองทวีปทางตอนใต้ของโลก เช่น อเมริกาใต้ แอฟริกา มาดากัสการ์ และอินเดีย ช่วงปลายยุคครีเทเชียส Abelisaurs มีลักษณะร่วมคือ ใบหน้าสั้นแบน แขนสั้นมาก ขาหลังแข็งแรง และกะโหลกที่แข็งหนา จนบางตัวมีโหนกหรือเขาขึ้นคล้ายวัวกระทิง Aucasaurus เองมีขนาดไม่ใหญ่นัก เมื่อเทียบกับนักล่าชั้นนำของยุคเดียวกัน ความยาวประมาณ ห้าถึงหก เมตร สูงราว สอง เมตรที่สะโพก และน้ำหนักราว หนึ่งถึงสอง ตัน ถือเป็นนักล่าขนาดกลางที่ปราดเปรียว ไม่ได้อาศัยพลังมหาศาลแบบ T-Rex แต่ก็ไม่ได้เล็กเท่า Velociraptor จัดอยู่ในระดับกลางแต่เกรี้ยวกราด สิ่งที่ทำให้ Aucasaurus โดดเด่นที่สุดคือ แขนที่เล็กมาก จนแทบใช้การไม่ได้ นักวิทยาศาสตร์บางคนถึงกับกล่าวว่า แขนของมันอาจไม่มีข้อต่อที่ใช้งานได้เลย เพราะไม่มีร่องรอยของข้อศอก หรือข้อต่อที่หมุนได้ตามปกติ และเล็บก็งอจนใช้คว้าเหยื่อไม่ได้ นี่จึงกลายเป็นจุดสังเกตหลักในงานวิจัยต่างๆ เพราะมันทำให้เราตั้งคำถามว่า นักล่าตัวนี้ล่าได้อย่างไร หากไม่มีแขนเป็นอวัยวะช่วยจับเหยื่อเหมือนนักล่าอื่น ลักษณะอื่น ๆ ของมันที่ชวนให้จดจำคือ กะโหลกที่สั้นและแข็งแรง คล้ายกับญาติใกล้ชิดอย่างคาโนทอรัส แต่ไม่มีเขาบนหัวแบบชัดเจน มีแต่โครงสร้างกระดูกที่นูนขึ้นเล็กน้อย อาจเป็นร่องรอยของกล้ามเนื้อ หรือแผ่นหลังที่เคยคุมอยู่ในสมัยที่มันยังมีชีวิตอยู่ Aucasaurus จึงอาจไม่ใช่นักล่าที่ดึงดูดความสนใจจากรูปลักษณ์น่าเกรงขาม แต่มันคือหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ที่วิวัฒนาการรูปร่างให้เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมที่มันอาศัยอยู่ มีทักษะเฉพาะตัวที่ยังคงเป็นปริศนา และมีบทบาทในระบบนิเวศที่ซับซ้อนของยุคครีเทเชียสตอนปลาย ในภาพรวม Aucasaurus คือภาพสะท้อนของไดโนเสาร์สายล่างที่ถูกเข้าใจผิดเพราะหน้าตา แต่มันคือผลผลิตของวิวัฒนาการที่เต็มไปด้วยกลยุทธ์การเอาตัวรอด แขนไม่ต้องใช้ก็ล่าได้ กะโหลกสั้นแต่ทรงพลัง และยังเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์กลุ่ม Abelisaurs ที่ช่วยเปิดเผยความลับของนักล่าในซีกโลกใต้ได้อย่างน่าทึ่ง
เรื่องราวของ Aucasaurus เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อทีมนักบรรพชีวินวิทยา นานาชาติ ที่นำโดย ดรโรโดโฟ กอเรีย และลีโอนาร์โด ซาลกาโด ได้ทำการขุดค้นบริเวณที่เรียกว่าออคามามูวูโอ ในแคว้นปาตาโกเนีย ทางตอนใต้ของประเทศอาร์เจนตินา พื้นที่นี้ก่อนหน้านั้นมีชื่อเสียงอยู่แล้วจากการพบฟอสซิลไข่ของไดโนเสาร์ที่มีการเก็บรักษาไว้ในชั้นหินอย่างดี แต่การค้นพบครั้งนี้กลับกลายเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่า เพราะสิ่งที่พวกเขาพบนั้นคือ โครงกระดูกไดโนเสาร์กินเนื้อเกือบสมบูรณ์ทั้งตัว โครงกระดูกที่ถูกขุดขึ้นมานี้ กลายเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่สมบูรณ์ที่สุดของไดโนเสาร์ตระกูล Abelisaurus เท่าที่เคยพบมา มีทั้งกะโหลก ขากรรไกร กระดูกสันหลัง ซี่โครง ขาหลัง หาง และแม้แต่แขนที่เล็กผิดปกติ ด้วยความสมบูรณ์ในระดับนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถศึกษารายละเอียดทางกายวิภาคได้อย่างลึกซึ้ง และเปรียบเทียบกับ Abelisaurus ตัวอื่น ๆ ที่เคยพบในแอฟริกา มาดากัสการ์ และอินเดีย ในปี สองพันสอง ฟอสซิลนี้ได้รับการตั้งชื่อว่า Aucasaurus garridoi โดยชื่อชนิด garridoi ตั้งเพื่อเป็นเกียรติที่อาเบโต การิโด นักธรณีวิทยาท้องถิ่น ที่มีบทบาทสำคัญในการดูแลพื้นที่ และให้ความร่วมมือในภาคสนามกับทีมวิจัยมายาวนาน การค้นพบ Aucasaurus ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะก่อนหน้านี้ไดโนเสาร์ในกลุ่ม Abelisaurus มักถูกค้นพบแบบกระจัดกระจาย กะโหลกอยู่ที่หนึ่ง กระดูกสันหลังอยู่อีกที่หนึ่ง ขาหลังอยู่อีกซากหนึ่ง ซึ่งทำให้การต่อโครงสร้างและตีความพฤติกรรมเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก แต่ Aucasaurus กลับให้ภาพแทบจะครบถ้วน จนสามารถสร้างแบบจำลองสามมิติได้ในระดับใกล้เคียงความจริง นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกอย่างในฟอสซิลตัวนี้ นั่นคือตำแหน่งของกะโหลกที่อยู่ไม่สมดุลกับคอ หลายคนอาจคิดว่าเป็นความผิดพลาดในการฝังศพทางธรรมชาติ แต่หลังการวิเคราะห์เชิงสแกนและ ซี ที สแกนพบว่าอาจเกิดจากการบาดเจ็บที่ศีรษะหรือคอ ในขณะที่มันมีชีวิต หรืออาจเป็นร่องรอยของพฤติกรรมการต่อสู้กับไดโนเสาร์ตัวอื่นๆในยุคเดียวกันก็ได้ เมื่อรวมกับหลักฐานสภาพแวดล้อมโดยรอบ ซึ่งประกอบด้วยตะกอนชั้นหินละเอียด และลักษณะของพื้นที่ที่เคยเป็นแอ่งน้ำตื้น นักวิทยาศาสตร์จึงเชื่อว่าออคามาวูโวในช่วงปลายยุคครีเทเชียส คือพื้นที่ราบน้ำหลากที่อุดมสมบูรณ์ และเป็นศูนย์กลางการฟักไข่ของไดโนเสาร์หลายกลุ่ม ไม่ใช่แค่ Aucasaurus เท่านั้น แม้ Aucasaurus จะไม่ใช่ไดโนเสาร์ที่ใหญ่โตหรือโด่งดัง แต่ฟอสซิลของมันกลับให้ข้อมูลล้ำค่า ที่ช่วยเชื่อมโยงจิ๊กซอว์หลายชิ้น ในสายวิวัฒนาการของ Abelisaurus ทั้งเรื่องรูปร่าง หน้าที่ทางชีววิทยา และความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม มันคือหนึ่งในตัวอย่างที่ดีที่สุดของสิ่งมีชีวิตที่ทิ้งร่องรอยไว้ ให้เราย้อนมองอดีต และศึกษาวิธีการปรับตัวของนักล่าในซีกโลกใต้ในช่วงปลายของยุคไดโนเสาร์อย่างแท้จริง
Aucasaurus ไม่ได้เป็นเพียงนักล่าที่มีขนาดปานกลาง หรือมีชีวิตอยู่ในแคว้นปาตาโกเนียเท่านั้น แต่รูปร่างหน้าตาและโครงสร้างทางกายวิภาคของมัน ยังเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่น่าฉงนที่สุดในบรรดาไดโนเสาร์นักล่าแห่งยุคครีเทเชียสตอนปลาย โดยเฉพาะสิ่งที่มักกลายเป็นหัวข้อถกเถียงอยู่เสมอคือ แขนของมันสั้นขนาดนี้ แล้วมันใช้ทำอะไร เริ่มจากองค์ประกอบหลักคือกะโหลกศีรษะของ Aucasaurus มีความคล้ายคลึงกับคาโนทอรัส ซึ่งเป็นญาติใกล้ชิดในตระกูล Abelisauridae แต่มีขนาดย่อมกว่า ใบหน้าของมันแบนและสั้น ลักษณะนี้ต่างจากนักล่าอื่นอย่างอัลโลซอรัส หรือทาเรโนซอรัส ที่มักมีจมูกยาว กะโหลกของ Aucasaurus จึงดูตันและมีช่วงสั้นระหว่างปลายจมูกถึงตา ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าช่วยให้มันงับเป้าหมายในระยะประชิดได้อย่างแม่นยำและรุนแรง สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือ แขนของมันเล็กจนน่าแปลกใจ และนักวิทยาศาสตร์หลายคนถึงกับกล่าวว่า เล็กยิ่งกว่า T-Rex ไม่เพียงแต่ความยาวของกระดูกที่สั้นมาก แต่ยังรวมถึงโครงสร้างของข้อต่อที่แทบจะไม่สามารถขยับได้ พบว่าข้อศอกแทบไม่มีความสามารถในการงอ และเล็บที่ติดอยู่ปลายแขนก็มีลักษณะโค้งงอแบบผิดปกติ อาจไม่ได้ใช้เพื่อจับหรือฉีกเหยื่ออย่างที่นักล่าสายพันธุ์อื่นใช้กัน เมื่อดูโดยรวม โครงสร้างแขนของ Aucasaurus จึงดูเหมือนจะเป็นเพียงอวัยวะที่หลงเหลือจากบรรพบุรุษมากกว่าจะมีหน้าที่จริงจัง นักบรรพชีวะบางคนเสนอว่า แขนอาจมีไว้ใช้แค่ในการสร้างสมดุล หรือแสดงพฤติกรรมบางอย่าง เช่น การขู่ต่อสู้ แต่ไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัด ขาหลังของมันกลับตรงกันข้าม แข็งแรงและเหมาะกับการวิ่งระยะสั้นด้วยพลังระเบิด มีกล้ามเนื้อสะโพกและต้นขาที่เด่นชัด ลักษณะนี้บ่งบอกว่า Aucasaurus เป็นนักล่าที่อาศัยความเร็วและความว่องไวในการโจมตี มากกว่าการใช้พลังเข้าปะทะซึ่งซึ่งหน้า ลำตัวของมันเตี้ยและยาว เสริมให้มีจุดศูนย์กลางต่ำ จึงอาจใช้ในการพุ่งเข้าโจมตีอย่างรวดเร็ว แล้วถอยกลับอย่างคล่องตัว หางของมันยาวและมีมัดกล้ามเนื้อที่แข็งแรง ช่วยในการทรงตัวขณะที่เปลี่ยนทิศทาง วิ่ง หรือหมุนตัวขณะล่าเหยื่อ จากโครงสร้างทั้งหมดนี้ นักวิทยาศาสตร์จึงสันนิษฐานว่า Aucasaurus ล่าเหยื่อขนาดเล็กหรือขนาดกลาง โดยการโจมตีแบบเฉียบพลัน งับทีเดียวและปล่อยให้เหยื่ออ่อนแรง ไม่ใช่นักล่าที่ใช้พลังดุดัน แบบจับเหยื่อแล้วฟัดเหมือน T-Rex อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ ความเรียบง่ายของโครงกระดูกส่วนบน ไม่มีสันพัง หรือติ่งกระดูกประดับเหมือนที่พบในไดโนเสาร์บางสายพันธุ์ เช่น บาชาดาซอรัส หรือสไปโนซอรัส ซึ่งอาจสะท้อนถึงพฤติกรรมที่เน้นการล่าเงียบๆ มากกว่าการข่มขู่ด้วยรูปลักษณ์ Aucasaurus จึงเป็นตัวอย่างของนักล่าที่วิวัฒนาการโครงสร้างร่างกายอย่างเฉพาะทางสุดขีด แขนที่ไม่จำเป็นถูกลดทอนลงจนแทบจะหายไป ขณะที่ขาหลัง หาง และกะโหลกกลับแข็งแรงเป็นพิเศษ เพื่อชดเชยและเติมเต็มหน้าที่ของนักล่าในแบบที่ไม่มีใครเหมือน มันไม่ใช่นักล่าที่สมบูรณ์แบบในความหมายดั้งเดิม แต่มันคือผลลัพธ์ของธรรมชาติที่เลือกเอาสิ่งจำเป็นเอาไว้เท่านั้น และปล่อยให้อวัยวะที่ไม่ต้องใช้งานค่อยๆ ถูกลืมเลือนไป แขนที่หายไปนั้น อาจบอกเราได้มากกว่าที่คิด เกี่ยวกับกระบวนการวิวัฒนาการอันซับซ้อนในโลกแห่งไดโนเสาร์
ในโลกของนักล่ายุคครีเทเชียสตอนปลาย Aucasaurus คือหนึ่งในตัวแทนที่ฉีกกฎภาพจำเดิมของไดโนเสาร์นักล่า มันไม่มีกรงเล็บแหลมแบบวิโลซิแรปเตอร์ ไม่มีขากรรไกรขนาดยักษ์แบบ T-Rex และที่สำคัญคือไม่มีแขนที่พอจะใช้ประโยชน์ได้ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังเป็นผู้ล่าที่สามารถเอาตัวรอดได้อย่างดีเยี่ยมในระบบนิเวศของพาตาโกเนีย ซึ่งอัดแน่นไปด้วยไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่ และคู่แข่งนักล่ามากมาย สิ่งที่ Aucasaurus ขาดหายไปในแขน มันกลับชดเชยด้วยส่วนอื่นที่ทรงพลัง นั่นคือ ขาหลังที่แข็งแรง ความเร็ว ความว่องไว และกะโหลกที่สั้นแต่แน่นหนา ด้วยโครงสร้างเหล่านี้ นักวิจัยจึงสันนิษฐานว่า Aucasaurus มีพฤติกรรมการล่าแบบเฉียบพลัน โจมตีด้วยพลังระเบิดจากขาหลัง และการงับที่แม่นยำมากกว่าการยื้อฉุด หรือฉีกเหยื่อด้วยกรงเล็บ
หนึ่งในทฤษฎีที่น่าสนใจคือ การใช้กะโหลกเป็นอาวุธ กะโหลกของ Aucasaurus มีโครงสร้างหนาและแบน เหมาะกับการกระแทกหรือพุ่งเข้าชนคล้ายกับพฤติกรรมของสัตว์ยุคใหม่ อย่างหมูป่าหรือควาย นักวิทยาศาสตร์บางรายเสนอว่ามันอาจใช้หัวพุ่งชนใส่เหยื่อขนาดเล็ก หรือศัตรูเพื่อสร้างแรงกระแทก ก่อนตามด้วยการงับที่อย่างรวดเร็วในระยะประชิด การขาดแขนที่ใช้งานได้ทำให้มันต้องปรับกลยุทธ์ไปสู่การพึ่งขากรรไกรและขาหลังแทบทั้งหมด คาดว่ามันอาจซุ่มโจมตีในพุ่มไม้ แล้วพุ่งออกไปด้วยความเร็วสูงเพื่อกระแทกหรือกัดเหยื่อ โดยเฉพาะสัตว์ขนาดเล็กอย่างนกดึกดำบรรพ์สัตว์เลื้อยคลาน หรือไดโนเสาร์กินพืชวัยอ่อน ที่ไม่สามารถหนีได้เร็วพอ นอกจากนี้ โครงสร้างร่างกายที่เตี้ยและยาว ช่วยให้มันมีศูนย์กลางถ่วงต่ำ หมายถึงสามารถเคลื่อนไหวได้มั่นคงและเปลี่ยนทิศทางขณะวิ่งได้ดี มันอาจใช้การวิ่งเข้าชนจากด้านข้าง แทนที่จะวิ่งไล่ตรงๆเหมือนนักล่าขนาดใหญ่ นักวิจัยบางคนยังเสนอว่า Aucasaurus อาจมีพฤติกรรมแบบนักฉวยโอกาส หรือ scavenger เป็นบางครั้ง คือคอยตามหลังนักล่าตัวใหญ่กว่า อย่างมาปูโซรัส หรือสัตว์อื่นๆ แล้วแอบกินซากที่เหลือ หรือฉวยโอกาสช่วงที่เหยื่อบาดเจ็บและล้มลง เพราะมันไม่มีแขนที่จะตรึงเหยื่อได้ การกัดเหยื่อที่ไม่สามารถโต้กลับได้ จึงเป็นกลยุทธ์ที่ปลอดภัยกว่า แม้จะไม่มีหลักฐานชัดเจนเกี่ยวกับพฤติกรรมแบบรวมฝูง แต่จากการที่พบฟอสซิลของ Abelisaur หลายตัวในพื้นที่ใกล้เคียงกัน ก็มีความเป็นไปได้ว่า Aucasaurus อาจเคยล่าแบบเป็นกลุ่มเล็กๆ เช่นเดียวกับพฤติกรรมของบางเทอโรพอดที่พบในอาร์เจนตินา อย่างเช่น การเคลื่อนไหวเป็นคู่หรือในครอบครัว เพื่อให้เพิ่มโอกาสในการล่าเหยื่อขนาดใหญ่ อีกหนึ่งประเด็นคือ การสื่อสารหรือข่มขู่ศัตรู แม้จะไม่มีหลักฐานโดยตรง แต่โครงสร้างศีรษะของ Aucasaurus ที่มีส่วนโหนกเล็กๆ และรูปร่างเฉพาะ อาจถูกใช้ในการแสดงออก เช่น การส่ายหัว โยกคอ หรือส่งเสียงคำรามเพื่อข่มขู่คู่แข่ง หรือประกาศอาณาเขต สรุปแล้ว แม้จะไม่มีแขนที่ใช้งานได้ แต่ Aucasaurus ไม่ได้ขาดความสามารถในการล่า ตรงกันข้าม มันคือภาพสะท้อนของการปรับตัวเชิงพฤติกรรมอย่างชัดเจน ใช้ความเร็วแทนความแรง ใช้กะโหลกแทนกรงเล็บ และใช้กลยุทธ์แทนความโหดร้าย มันไม่ได้ล่าแบบนักรบ แต่มันล่าแบบนักวางแผน และนั่นเองที่ทำให้ Aucasaurus เป็นนักล่าที่รอดมาได้ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายและอันตรายรอบตัว
ในยุคครีเทเชียสตอนปลาย เมื่อประมาณ แปดสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ล้านปีก่อน พื้นที่ที่ปัจจุบันคือพาตาโกเนียของอาร์เจนตินา ไม่ได้เป็นทะเลทรายแห้งแล้งอย่างที่เห็นในวันนี้ หากแต่เป็นผืนดินที่เต็มไปด้วยชีวิต ป่าทึบสลับทุ่งโล่ง ลำธารตื้นๆไหลผ่าน และฝูงไดโนเสาร์กินพืชขนาดยักษ์ที่เดินอ้อยอิ่งไปมาอย่างสงบ จนกว่าจะมีบางอย่างพุ่งเข้าใส่
ในระบบนิเวศนี้ Aucasaurus คือหนึ่งในนักล่าระดับกลางที่มีบทบาทสำคัญไม่แพ้สัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่ แม้จะไม่ได้ใหญ่โต หรือทรงพลังแบบมาพุซอรัส หรือกิกาโนโตซอรัส แต่ Aucasaurus กลับแทรกตัวเข้าไปในช่องว่างของระบบนิเวศอย่างมีประสิทธิภาพ และอาจเป็นตัวแทนของกลุ่มนักล่าที่ล่าเน้นความเฉียบพลัน มากกว่าการดวลแรงปะทะ เหยื่อหลักของ Aucasaurus น่าจะเป็นกลุ่มไดโนเสาร์กินพืชขนาดกลางไปจนถึงขนาดเล็ก เช่นซาลตาซอรัสไวออน โนโตโคลอสซัส หรือพวกออนิโทพอดอย่างกัสปารินิสซาราซึ่งพบได้ทั่วไปในยุคนั้น รวมถึงสัตว์เลื้อยคลานตัวเล็กๆ เช่น ครอกโคไดโลมอร์ฟโบราณ หรือนกดึกดำบรรพ์ที่ลงมาอยู่ใกล้พื้นดิน แม้จะมีมาพุซอรัสอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ซึ่งใหญ่กว่าและอยู่สูงกว่าในห่วงโซ่อาหาร ก็ไม่ได้แปลว่า Aucasaurus จะกลายเป็นผู้ล่าไร้พื้นที่ เพราะมันอาศัยความเร็วและความยืดหยุ่นในการเลือกเหยื่อที่อ่อนแอ หรือพลัดหลง มันจึงสามารถอยู่รอดได้ แม้จะอยู่ใต้เงาของนักล่าขนาดใหญ่ อีกประเด็นที่น่าสนใจคือการทับซ้อนของพื้นที่หากิน บรรพชีววิทยาชี้ว่า ทวีปกอนดาวนาในตอนปลายของยุคครีเทเชียส มีระบบนิเวศที่หลากหลายมากกว่าที่เคยคิดไว้ ไดโนเสาร์สายพันธุ์นักล่าหลายตัวอาศัยอยู่ร่วมกันได้ โดยไม่จำเป็นต้องแข่งขันกันโดยตรง เพราะแต่ละตัวมี niche ของตัวเอง ทั้งในแง่เวลาออกหากิน ประเภทเหยื่อ และรูปแบบการโจมตี Aucasaurus อาจออกหากินในช่วงเวลากลางวัน ในขณะที่นักล่าตัวอื่นอาจออกล่าในช่วงพลบค่ำหรือกลางคืน ความแตกต่างเล็กๆ เหล่านี้ ช่วยให้ระบบนิเวศสามารถรองรับสัตว์กินเนื้อหลายชนิดในพื้นที่เดียวกันได้โดยไม่พังทลาย ในแง่ของบทบาท Aucasaurus จึงไม่ได้เป็นเพียงนักล่าธรรมดา แต่มันคือตัวคุมสมดุลที่ช่วยควบคุมจำนวนประชากรของไดโนเสาร์กินพืชขนาดเล็กถึงกลาง ถ้าขาดนักล่าระดับกลางเช่นนี้ ประชากรของเหยื่อบางกลุ่มอาจพุ่งสูงจนเกิดความเสียหายต่อพืชพันธุ์ และทรัพยากรในพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีข้อสันนิษฐานว่า การปรากฏตัวของ Aucasaurus ช่วยลดแรงปะทะระหว่างนักล่าด้วยกันเอง เพราะมันทำให้มีการกระจายบทบาทและการแข่งขันลดลง เช่น มาพุโซรัสจับเหยื่อใหญ่ Aucasaurus จัดการพวกเล็กลงมา ต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่ในระบบ สุดท้ายสิ่งที่ยืนยันถึงความสำคัญของมันในระบบนิเวศคือจำนวนซากฟอสซิลที่พบในพื้นที่หลายแห่ง และสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้อง มันไม่ใช่สัตว์ที่พบบังเอิญหนึ่งครั้งแล้วหายไป แต่มันคือสัตว์ที่อยู่จริง ใช้ชีวิตจริง และมีบทบาทจริงในยุคของมัน ในโลกที่เต็มไปด้วยสัตว์กินพืชตัวใหญ่ และนักล่าตัวโหด Aucasaurus คือคำตอบของธรรมชาติต่อคำถามที่ว่า จะอยู่ให้รอดได้อย่างไรโดยไม่ต้องเป็นตัวใหญ่ที่สุดหรือน่ากลัวที่สุด คำตอบคือ อยู่ในช่องว่างระหว่างนั้น แล้วใช้มันให้ดีที่สุด Aucasaurus ไม่ได้เป็นเพียงแค่นักล่าหน้าแบนที่แปลกตา แต่มันยังเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจเส้นทางวิวัฒนาการของกลุ่มไดโนเสาร์กินเนื้อ ที่มีชื่อเสียงอย่าง Abelisauridae กลุ่มนักล่าแห่งซีกโลกใต้ที่มีจุดเด่นคือกะโหลกสั้น แขนเล็ก และรูปร่างที่ออกแบบมาอย่างเฉพาะทาง Abelisaurids คือกลุ่มเทอโรพอดที่วิวัฒนาการในทวีปกอนโดนา ซึ่งในสมัยนั้นยังเป็นทวีปเดียวกันของแอฟริกา มาดากัสการ์ อินเดีย และอเมริกาใต้ สมาชิกในกลุ่มนี้ล้วนมีลักษณะร่วมกันคือ ใบหน้าสั้นแบน กระดูกกะโหลกหนา แขนที่ลดรูปลง และขาหลังที่แข็งแรง โดยหนึ่งในตัวอย่างที่มีชื่อเสียงที่สุดของกลุ่มนี้ก็คือคาโนทอรัส ซึ่งถูกค้นพบในอาร์เจนตินาเช่นเดียวกัน Aucasaurus กับคาโนทอรัสมีโครงกะโหลกและรูปร่างโดยรวมที่คล้ายกันมาก จนครั้งหนึ่งนักวิจัยเคยถกเถียงกันว่า Aucasaurus อาจเป็นเพียงสายพันธุ์ย่อยของคาโนทอรัส หรือเป็นเพียงไดโนเสาร์วัยอ่อน แต่เมื่อมีการศึกษาในเชิงกายวิภาคเชิงลึก เช่น ลักษณะของฟัน ตำแหน่งของโพรงในกะโหลก และแบบการเติบโตของกระดูกพบว่า Aucasaurus มีลักษณะเฉพาะของตัวเองที่แยกออกมาอย่างชัดเจน และสมควรได้รับสถานะเป็นสกุลแยกต่างหาก หนึ่งในจุดต่างที่สำคัญคือ Aucasaurus ไม่มีเขาใหญ่สองข้างหัว แบบที่เห็นในคาโนทอรัส ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญของญาติผู้พี่ ลักษณะนี้อาจสะท้อนถึงพฤติกรรมที่ต่างกัน เช่น คาโนทอรัสอาจใช้เขาในการต่อสู้หรือแสดงอำนาจ ในขณะที่ Aucasaurus ใช้ศีรษะที่แบนราบและแข็งแรงในการกระแทกหรือโจมตีเหยื่อแทน ญาติห่างๆของ Aucasaurus ยังรวมถึง Abelisaur ตัวอื่นๆ เช่น มาจุงกาซอรัส จากมาดากัสการ์ ซึ่งมีพฤติกรรมที่อาจรวมถึงการกินเนื้อพวกเดียวกัน หรือราชาซอรัส จากอินเดียที่มีโงกบนหัว และเอ็คริกซินาโตซอรัส ที่พบในอเมริกาใต้เช่นกัน การกระจายตัวของกลุ่ม Abelisaur ทั่วกอนโดนานี้ บ่งบอกถึงการแผ่ขยายของสายพันธุ์อย่างกว้างขวางในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย สิ่งหนึ่งที่ชี้ให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวิวัฒนาการของ Aucasaurus คือ ความเรียบง่ายของกะโหลกเมื่อเทียบกับญาติบางตัว เช่นไม่มีหงอนสูง ไม่มีโงกใหญ่ แต่กลับมีโครงสร้างที่เหมาะสมกับการใช้ชีวิตในเชิงล่า และวิ่งไล่เหยื่อด้วยความเร็ว ซึ่งแสดงถึงการลดทอนองค์ประกอบที่ไม่จำเป็น และเพิ่มประสิทธิภาพให้กับหน้าที่หลักของมันแทน การศึกษาสายวิวัฒนาการผ่านการเปรียบเทียบกะโหลก ขากรรไกรและกระดูกต่างๆ ยังช่วยให้เราสามารถจัดเรียง Aucasaurus ไว้ใกล้เคียงกับสายของคาโนทอรัสมากกว่ากลุ่ม Abelisaur อื่นๆ นักวิทยาศาสตร์บางคนถึงกับเรียกมันว่ามินิคาโนทอร์หรือเวอร์ชันประหยัดของคาโนทอรัส เพราะมีลักษณะคล้ายคลึงแต่ขนาดเล็กกว่า และไม่ซับซ้อนเท่า บทบาทของ Aucasaurus ในงานวิจัยวิวัฒนาการไม่ได้อยู่แค่ในตำแหน่งของมันในแผนภูมิ แต่ยังรวมถึงการเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์สำหรับการเปรียบเทียบลักษณะของกลุ่ม Abelisaur ทั้งหมด การค้นพบของมันเปิดทางให้กับการตีความกลยุทธ์การล่า การใช้ชีวิต และการแพร่กระจายของนักล่าแห่งกอนโดนาอย่างกว้างขวาง เมื่อเรามองย้อนกลับไป Aucasaurus จึงไม่ใช่แค่ญาติเล็กๆของคาโนทอรัสเท่านั้น แต่มันคือตัวเชื่อมที่ทำให้เราเข้าใจทั้งครอบครัวนักล่าแขนจิ๋วได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และทำให้เรื่องราวของ Abelisauridae กลายเป็นหนึ่งในบทที่น่าสนใจที่สุดของวิวัฒนาการไดโนเสาร์กินเนื้อ
ในขณะที่ไดโนเสาร์อย่างไทแรนโนซอรัสเร็ก เวโลซิแรปเตอร์ หรือแม้แต่กาโนทอรัส ต่างได้รับบทบาทมากมายในภาพยนตร์ เกม และสื่อสมัยใหม่ Aucasaurus กลับเป็นชื่อที่หลายคนไม่เคยได้ยิน ไม่ใช่เพราะมันไม่สำคัญหรือไม่น่าสนใจ แต่เพราะมันอาจดูธรรมดาเกินไป เมื่อเทียบกับญาติผู้พี่ที่มีเขาใหญ่ หรือไดโนเสาร์นักล่าตัวอื่นที่มีชื่อเสียง และภาพจำอันโดดเด่น ในโลกของสื่อป๊อป Aucasaurus ปรากฏตัวเพียงเล็กน้อยเท่านั้น โดยมากมักเป็นตัวประกอบในเกม หรือภาพยนตร์ที่มีธีมไดโนเสาร์ เช่นในเกม Jurassic World Alive หรือ The Eye ที่มีการเพิ่ม Aucasaurus เป็นตัวเลือกสำหรับผู้เล่นที่สนใจไดโนเสาร์สาย Abelisaur แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังไม่เคยได้รับบทนำหรือสถานะระดับไอคอน แบบที่ T-Rex หรือ Spinosaurus ได้รับ หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ Aucasaurus ไม่ค่อยถูกหยิบมาใช้ อาจเป็นเพราะรูปร่างของมันที่ดูเรียบง่าย ไม่มีเขา ไม่มีหนาม ไม่มีลักษณะโดดเด่นที่ดูเท่ตามมาตรฐานวัฒนธรรมป๊อป ขณะที่กาโนทอรัสมีเขา สไปโนซอรัสมีครีบหลัง Aucasaurus กลับมีแต่ศีรษะแบนๆ กับแขนที่เล็กจนเกือบจะมองไม่เห็น ซึ่งอาจไม่ได้ดึงดูดความสนใจของผู้ชมทั่วไปเท่าไหร่นัก แต่ในอีกแง่หนึ่งสำหรับแฟนไดโนเสาร์ตัวจริง หรือคนที่สนใจบรรพชีวินวิทยา Aucasaurus กลับเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว เพราะมันเป็นตัวแทนของความแปลกที่ไม่มีใครเหมือน แขนที่เล็กจิ๋วจนแทบจะใช้งานไม่ได้ กลายเป็นเรื่องขบขันในหมู่นักวาดและแฟนอาร์ตหลายคน บนแพลตฟอร์มอย่าง Reddit หรือ DeviantArt เราจึงได้เห็น Aucasaurus ในเวอร์ชั่นการ์ตูน หรือแนวมินิมอลที่เน้นความน่ารักแบบแปลกๆ ในโลกของ YouTube มีผู้สร้างคอนเทนต์สายวิทยาศาสตร์ และบรรพชีวินบางราย ที่หยิบเรื่องราวของ Aucasaurus ขึ้นมาพูด เช่น The Dinosaur Channel หรือ พี บี เอส Eons ที่นำเสนอข้อมูลของมันในเชิงเปรียบเทียบกับกาโนทอรัส และอธิบายว่าทำไมมันถึงสำคัญ แม้จะไม่ได้มีรูปร่างที่หวือหวาก็ตาม นอกจากนั้น ฟอสซิลของ Aucasaurus ที่ถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์บางแห่งในอาร์เจนตินา ยังกลายเป็นจุดสังเกตของผู้ที่ต้องการเห็นตัวอย่างของนักล่ากลุ่ม Abelisaur ที่สมบูรณ์ที่สุดในโลก และทำให้ผู้คนเริ่มหันมาสนใจไดโนเสาร์สายแปลกมากขึ้นเรื่อยๆ ในเชิงวัฒนธรรม Aucasaurus จึงเปรียบเสมือนนักแสดงสมทบผู้ซื่อสัตย์ ที่แม้จะไม่เคยโดดเด่นบนเวทีใหญ่ แต่ก็มีบทบาทสำคัญที่เติมเต็มภาพรวมของโลกไดโนเสาร์ในสื่อสมัยใหม่ มันอาจไม่ใช่พระเอก แต่ก็เป็นชิ้นส่วนหนึ่งของความหลากหลายทางชีวภาพ ที่ช่วยให้เรารู้ว่าไดโนเสาร์ไม่ได้มีแต่ตัวใหญ่ ดุ หรือเท่เท่านั้น และเมื่อเรามองลึกลงไปกว่านั้น Aucasaurus กลับกลายเป็นกระจกสะท้อนของแนวคิดสำคัญในยุคดิจิทัล ว่าไม่จำเป็นต้องดัง หรือแปลกตาถึงจะมีคุณค่า และนั่นคือเสน่ห์ที่แท้จริงของมันในวัฒนธรรมร่วมสมัย
ท่ามกลางกลุ่มนักล่าในยุคครีเทเชียสตอนปลาย ที่เต็มไปด้วยสัตว์ยักษ์ และรูปลักษณ์อันน่าตื่นตา Aucasaurus อาจดูเป็นเพียงนักล่าระดับกลางที่ไม่มีอะไรหวือหวา ไม่ได้มีเขาเหมือนคาโนทอรัส ไม่ได้ตัวใหญ่แบบไทแรโนซอรัส ไม่ได้มีปีกหรือครีบแบบสไปโนซอรัส แต่มันกลับกลายเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ให้บทเรียนสำคัญที่สุด เกี่ยวกับวิวัฒนาการ พฤติกรรม และระบบนิเวศ มันคือหลักฐานที่มีชีวิตว่า นักล่าไม่จำเป็นต้องมีแขนใหญ่ กรงเล็บแหลม หรือฟันยักษ์ถึงจะล่าได้ ฟอสซิลของ Aucasaurus ที่ถูกค้นพบในสภาพเกือบสมบูรณ์ทำให้นักวิทยาศาสตร์ สามารถศึกษาโครงสร้างร่างกายได้อย่างละเอียด จนช่วยยืนยันทฤษฎีมากมาย เกี่ยวกับกลุ่ม Abelisauridae ว่ามีการปรับโครงสร้างร่างกายที่ต่างจากนักล่าในซีกโลกเหนืออย่างไร รวมถึงช่วยยืนยันว่าเทอโรพอดบางกลุ่ม สามารถลดทอนอวัยวะที่ไม่จำเป็นลงได้ โดยไม่สูญเสียความสามารถในการล่า ในทางวิวัฒนาการ Aucasaurus ทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมสำคัญระหว่าง Abelisaur หลายสายพันธุ์ โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับคาโนทอรัสหรือมาจุงซอรัสทำให้นักวิจัยสามารถวางแผนภูมิความสัมพันธ์ของกลุ่มนี้ได้แม่นยำขึ้น ทั้งในเชิงโครงสร้างและลักษณะเฉพาะทางพฤติกรรม ในระบบนิเวศ Aucasaurus แสดงให้เห็นถึงบทบาทของนักล่าระดับกลาง ที่มีความสำคัญไม่แพ้นักล่าระดับสูง มันช่วยควบคุมประชากรของเหยื่อขนาดเล็กถึงกลาง ซึ่งหากปล่อยให้มากเกินไป อาจส่งผลกระทบต่อสมดุลของสิ่งแวดล้อม นี่คือการเน้นย้ำว่า ทุกฟันเฟืองในห่วงโซ่อาหารล้วนมีหน้าที่ แม้จะดูเล็กแต่ก็มีผลใหญ่หลวง ด้านความวัฒนธรรม Aucasaurus กลายเป็นตัวแทนของไดโนเสาร์ที่ไม่จำเป็นต้องโด่งดังเพื่อจะถูกจดจำ มันถูกหยิบมาใช้ในแฟนอาร์ต การ์ตูน และคอนเทนต์ออนไลน์เพื่อแสดงถึงความแปลก น่ารัก และแตกต่าง การมีอยู่ของมันกระตุ้นให้ผู้คนหันมาสนใจไดโนเสาร์สายพันธุ์ที่ไม่เป็นกระแส และทำให้วงการบรรพชีวินวิทยาขยายขอบเขตออกไปจากแค่ดาราหลัก สุดท้ายแล้ว Aucasaurus คือไดโนเสาร์ที่บอกเราว่า ความอยู่รอดไม่ได้วัดกันที่รูปร่างหน้าตา แต่ที่ความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม และทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด ในโลกที่มีแต่การแข่งขัน Aucasaurus ไม่เคยเป็นนักล่าที่เด่นสุดในเวที แต่กลับเป็นนักล่าที่รอดมาได้อย่างชาญฉลาด และนั่นคือเหตุผลที่ RexSaga ขอยกย่องมันในฐานะหนึ่งในนักล่าผู้ถูกลืม แต่เปี่ยมไปด้วยคุณค่าที่สมควรถูกพูดถึงในประวัติศาสตร์แห่งโลกโบราณ
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ